ครับ
ความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกล อยู่ที่เราจะก้าวต่อไปหรือหยุดอยู่ที่เดิมสวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานบริษัท Prommit Global คุณธนนท์วุฒิเดชาสินท่านรองประธานคุณดาวชยาวุฒิเดชาสินท่านอาจารย์ท่านวิทยากรและท่านผู้นำ พี เอ็ม สี่ พร้อมมิตรทุกท่านค่ะ ดิฉันสนธิกาญจน์ ศิริสลุงจากโคกสลุงโมเดล Prommit Spirit Team สวัสดีอีกครั้งนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันต้องขอขอบคุณ upline ผู้ที่เปิดโอกาสให้ดิฉันได้เข้าร่วมธุรกิจพร้อมมิตรก็คือคุณนันทนามงคลสุขค่ะ และ upline ใหญ่ของเราค่ะคอยแนะนำวิธีการทำงานที่ถูกต้องที่ดีเสมอมานะคะคุณราชกิจและคุณพัฒมนวนามพันธ์ค่ะ อดีตของดิฉันนะคะ เชื่อว่าทุกคนเคยฟังแล้วเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาธรรมดาหน้าตาก็ดำค่ะฝ้าก็ขึ้นอ้วนก็อ้วน ถ้าณวันนั้นนะคะ ดิฉันไม่ตัดสินใจทำธุรกิจ Prommit Global ดิฉันยังนึกสภาพตัวเองไม่ออกเลยค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงหรืออาจจะเป็นเหมือนแม่ค้าทุกคนที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวถูกไหมคะ วันนี้นะคะดิฉันสนธิการตัดสินใจทุบมะข้าวเผาสะพานทำธุรกิจพร้อมมิตรแต่เวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และดิฉันก็มั่นใจ ที่ดิฉันเลือกธุรกิจ Prommit Global ในวันนี้มาเป็นอาชีพหลักของดิฉัน ดิฉันเชื่อมั่นว่าบริษัทพร้อมมิตรสามารถเปลี่ยนแปลงดิฉันให้เป็นนักธุรกิจแสนสวยแบบนี้สวยไหมคะ ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนนะคะใส่เอี๊ยมค่ะตัวดำอ้วนแต่วันนี้ดิฉันเชื่อมั่นในธุรกิจเพราะว่าสามารถเปลี่ยนแปลงดิฉันเป็นนางฟ้าได้ นะคะ ค่ะขอบคุณท่านประธานนะคะขอบคุณท่านรองนะคะที่เปิดบริษัทดีๆและมีแผนการตลาดที่ดีนะคะดิฉันอยากจะขอขอบคุณบริษัทขอบคุณท่านประธานสิ่งที่ดิฉันได้รับจากการทำธุรกิจพร้อมมิตรในวันนี้ก็คือดิฉันมีอิสรภาพอิสรภาพของดิฉันก็คือ ตื่นเช้ามาดิฉันสามารถแต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียน โดยไม่ต้องลุกตีสี่ตีห้าเพื่อตอกบัตรทำงานเหมือนคนอื่นทั่วไปเพราะดิฉันมองเห็นโอกาสในวันนี้ค่ะระหว่างวันดิฉันก็แบ่งเวลาไปทำธุรกิจพร้อมมิตรโกลบอลพอถึงเวลารับลูกตอนเย็นดิฉันก็ไปทำหน้าที่แม่ตามปกติไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะคะ ในส่วนตรงนี้ดิฉันภูมิใจมาก และที่สำคัญนะคะ ระหว่างที่ดิฉันรับส่งลูก เชื่อไหมคะ ดิฉันมีรายได้ออกทุกอาทิตย์เลยค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะ บริษัทพร้อมมิตรให้ดิฉันสานฝัน ในการที่จะพาครอบครัว พาแม่ พาลูก พาสามี ได้ไปทุกทริปทุกที่ เวลาพูดถึงตรงเนี้ยมันแน่นในอก เพราะว่ามันซึ้ง มันมีความประทับใจว่าถ้าสนธิการน่ะไม่ทำธุรกิจในวันนี้เป็นแม่ค้าเนี่ยไม่สามารถมีเงินหลักหมื่นพาครอบครัวเก้าชีวิตมาเที่ยวหรอกค่ะปรบมือให้บริษัทหน่อยค่ะ ค่ะ และที่จะอดพูดไม่ได้นะคะทริปที่ผ่านมา ดิฉันต้องขอขอบคุณทริปโครงการนักขายมือทอง โครงการนักขายมือทองดีมากเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันทำให้สนธิการนะคะ สารนี่แหละกับทีมงานมีการวางเป้าหมาย ที่ชัดเจนมากขึ้นจากระยะสั้นก็คือหนึ่งเดือน เราจะทำยังไงให้เรามียอดและพิชิตรางวัลจากบริษัทให้ได้มากที่สุด ภายใต้การดูแลแล้วก็ควบคุมดูแลปรึกษาปัญหาก็คือคุณรัชกิจกับคุณเบนนี่แหละค่ะ ให้คำปรึกษาเสมอมาสาต้องทำอย่างนี้สา